بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่น้องผู้ติดตามนะครับการแลกเปลี่ยนการพูดคุยการนำเสนอมุมมองในเรื่องหลักการของคำสอนอัลอิสลามนะครับ ผมนะครับอับดุลฮามิดดาราฉายก็อัลฮัมดุลิลละห์บอกว่า วันนี้กับโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงและมีเทคโนโลยีที่นำหน้าและล้ำหน้าอยู่เสมอเนี่ยมันก็ช่วยเรา บางท่านเวลาผมเจอก็บอกว่าอาจารย์เจอกันทุกวันเลยนะ แต่เจอทางอะไรครับทางเสียง อาจารย์ผมให้สลามอาจารย์ก็ไม่รับ แรกๆผมก็เครียดเหมือนกันนะบอกเมื่อไหร่ครับที่ไหนครับอ๋อในจอทีวีฟังในคลิปอะไรประมาณเนี้ยเป็นการหยอกล้อกันก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ชื่นใจดีใจที่บอกว่าวันนี้พี่น้องได้ร่วมรับฟังและร่วมเป็นกำลังใจ และการพูดคุยเราได้ฟังแล้วก็ได้นำไปปรับปรุงแล้วก็ไปแก้ไข วันนี้อยาก ขอนำเสนอนะครับ บทบาทและหน้าที่ของการเป็นผู้นำกับผู้ตาม เราจะอยู่กันยังไงในสังคม ในสังคมในอดีตกับสังคมในปัจจุบัน เราอาจจะบอกว่าเราคุยกันสิ่งที่ใกล้ตัวนะกับองค์กรกับการเป็นผู้นำของเราก็คือว่าที่ใกล้ตัวของเราก็คือในชุมชนที่มีมัสยิด ผมอยากให้ท่านผู้ฟังนะครับที่เป็นมุสลิมเนี่ย วันนี้ให้เราเข้าใจบทบาทของเราว่า เราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์กับการที่จะมีเสียงกับการที่จะให้สิทธิ์กับการที่จะยกมือ ถ้าท่านเกิดมาแล้วท่านเป็นมุสลิมอยู่ในชุมชนไหนที่มีมัสยิด ชื่อของท่านต้องไปปรากฏในทะเบียนมัสยิด ว่าเกิดแล้วชื่อของท่านมีแล้วและถ้าอายุได้เกณฑ์ที่มีสิทธิ์กับการที่จะเลือกกรรมการเลือกอิหม่ามคอเตบบิลานที่ว่างลง ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปเลือก แต่มันจะเป็นปัญหาก็คือว่าท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ ท่านไม่ไปลงทะเบียนมัสยิด ท่านก็บอกท่านละหมาดอยู่ที่นี่ประจำอยู่แล้วอย่าพูดประโยคนี้ เรามีกฎเรามีระเบียบเหมือนกับท่านเกิดมาแล้วท่านไม่ไปแจ้งที่โรงพยาบาลท่านไม่ไปแจ้งที่เขตที่อำเภอเนี่ยถามว่าเขาจะรู้ไหมครับว่าท่านเกิดแล้วท่านจะเป็นสัปบุรุษท่านจะเป็น ทะเบียนบุรุษของคนเขตนี้ไหมอำเภอนี้ไหม มันก็เหมือนกัน วันนี้ถ้าท่านเกิดมาเป็นมุสลิมท่านไปลงชื่อ พ่อแม่ของท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่สังกัดมัสยิดหรือยัง เพื่ออะไรครับเพราะ20 ปีที่แล้วผมเรียนหนังสือก็บอกว่ามุสลิมในประเทศไทยมีประมาณ5 ล้าน วันนี้ประชากรมุสลิมในประเทศไทยก็มีประมาณ5 ล้าน เพราะพวกเราอาจจะใช้คำว่าไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องไปลงทะเบียนเพราะสถิติจำนวนเขาสำรวจมาจากมัสยิดมัสยิดส่งให้จังหวัดจังหวัดส่งให้กรรมการกลางกรรมการกลางมันก็ไปลิงก์เข้าที่ไหนครับที่กระทรวงมหาดไทย ยอดมันก็จะเกิดมาตามนั้นนี่คือจำนวนประชากรมุสลิมน้อย เราก็บอกว่า20 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วก็ยังอยู่5 ล้านอยู่5 ล้านเนี่ยอันนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดก็คือว่าท่านต้องขึ้นทะเบียนสัปบุรุษในมัสยิดหนึ่งในประเทศไทยมัสยิดไหนก็ได้ จะบ้านท่านบ้านภรรยาท่านให้มันถูกต้องแล้วท่านจะเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือก ถ้าบอกว่าวันนี้เรามีสิทธิ์เลือกแล้ววันที่เขาเลือกกรรมการมัสยิดท่านมีสิทธิ์เลือก วันนี้เขาเลือกอิหม่ามคอเตบบิลาลท่านมีสิทธิ์เลือก ถ้าท่านไม่ลงท่านไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าท่านมีสิทธิ์เลือกแต่ท่านไม่ไปเลือกแต่ท่านมาวิพากษ์วิจารณ์อันนี้คือคนที่สร้างฟิตนะในสังคม พึงระวังให้ดี ถ้าไม่ไปเลือกไม่ลงทะเบียนไม่ต้องพูดอะไรมีหน้าที่จะไปละหมาดก็ละหมาดละหมาดเสร็จก็เดินกลับบ้านไม่ต้องไปออกความคิดเห็นอะไรเพราะเราไม่คิดจะไปร่วมสังคายนากับการบริหารองค์กร ก็ไปละหมาดอย่างเดียว แต่ถ้าไม่ลงไม่เป็นสัปปุรุษแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านต้องไม่ลืมคำว่าฟิตนะ คนที่สร้างความวุ่นวาย ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าวะลียาซุบิลละห์ขอเราทรงคุ้มครองให้พวกเราออกห่างไกลมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก มันเป็นเรื่องที่เราต้องพึงระวังนะครับแล้วเมื่อเรามีสิทธิ์เลือกและเราเลือกแล้วเนี่ยคะแนนของเราน้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่งคะแนนของเราน้อยกว่าอีกคนหนึ่งที่เขาเลือกกว่าเนี่ยมารยาททางสังคมก็คือ เราไม่ได้ให้ผู้อาวุโสเราไม่ได้ให้คนมีความรู้เป็นคนเลือกเราไม่ได้ให้อิหมัมเป็นคนชี้นำแต่พวกเราจะใช้คำว่าโหวต เมื่อเลือกแพ้แล้วใช้คำว่าแพ้เนี่ย ท่านต้องยอมรับสิครับว่าเขา คะแนนมากกว่า แล้วก็ยอมก้มหน้าก้มตาทำงาน4 ปีถ้าท่านอยากจะเป็น4 ปีค่อยมาสังคมจะเจริญมาก แต่นี่อะไรกันปัจจุบันวันนี้มัสยิดเวลาเลือกตั้งฝั่งเราได้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ฝั่งที่ไม่ได้ท่านพี่น้องผมขอมาจริงๆมัสยิดคือบ้านของอัลลอฮ์ เราร่วมสร้างกันมาบางคนน่ะพ่อแม่เป็นคนให้ที่วะกัฟด้วยซ้ำไป แล้วเวลาเราเลือกตั้งแพ้ท่านไม่เข้ามัสยิดท่านลืมพ่อแม่ท่านไปแล้วหรือ อย่าเอาเรื่องของการเลือกตั้งมาเป็นเกณฑ์กับการจะมามัสยิดหรือไม่มามัสยิด อย่าเอาเรื่องของการเลือกตั้งมาเป็นเกณฑ์กับการจะคุยกับผู้บริหารอิหม่ามคอเตบบิลาลหรือไม่คุย เอาว่าท่านรักมัสยิดบ้านของอัลลอฮ์ไหมถ้ารักท่านเป็นมะมุมทำหน้าที่ของท่านตามที่ผมนำเสนอ แต่คนที่เป็นผู้บริหาร15 คนตั้งแต่อิหม่ามคอเตบบิลาลและกรรมการ12 คนรวมเป็น15ส่วนมากเนี่ยนะ ท่านต้องแสดงบทบาทท่าน ท่านจะต้องแสดงให้เขาเห็นท่านถูกเลือกมาแล้วคนส่วนมากเลือกท่านมาท่านได้รับการยอมรับจากจังหวัดท่านจะต้องบริหารมัสยิดให้ไปในทิศทางที่สร้างประโยชน์และก็เกิดประโยชน์กับชุมชนให้มากที่สุด4 ปีกับการเลือกกรรมการ เปลี่ยนใหม่แต่คนที่อยู่ถาวรอิหมัมคอตีบบิลาลท่านคือคนที่ผูกพันกับมัสยิด แล้วถ้าพูดกันแบบง่ายๆอิหมัมคอตีบบิลาลท่านมีเงินประจำตำแหน่งนะ คำว่าน้อยกับมากไม่ต้องถามว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าได้คำว่ามีเงินเดือนเขาก็บอกให้ไปรับเงินเดือนถ้าท่านรับมาแล้วแล้วท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่ท่านบกพร่องในหน้าที่ท่านไม่เคยไปมัสยิดเลยถามว่าท่านรับตังมาเงินตรงนั้นถ้าคุยกันแบบลึกๆเจาะลึกไปนะเจาะประเด็นให้ชัดเลยนะเงินอันนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเราแหละแต่เขาให้เราเพราะเราเป็นอิหมัมแต่ไม่เคยไปบริหารไม่เคยไปนำละหมาดไม่ไปขึ้นคุตบะห์ไม่ไปอาซานท่านคิดว่า มันจะเรียกว่าฮาลาลไหม อย่าไปห่วงเรื่องอาหารตาฮาลาลเรามาห่วงเรื่องนี้ด้วยกับคนที่มีตำแหน่งดังนั้นวันนี้ถึงบอกว่าถ้าเราไม่สะดวกเรารับตังค์ใครทำหน้าที่อาซานแทนเราเอาไปให้เขาดีกว่าไหม ใครเป็นคนทำหน้าที่แสดงธรรมคุตบะห์เอาไปแบ่งให้เขาไหม ใครเป็นคนนำละหมาด5 เวลาแทนเราเอาเงินไปให้เขาไหม เราก็จะได้สบายใจคุยกันเลยว่าเราไม่สะดวกนะเราขอเอาเงินนี้ให้คนที่ดูแลแทน เขาก็จะได้สบายใจแต่ตำแหน่งเราแต่คนทำหน้าที่เขาเงินควรเป็นของคนที่ทำหน้าที่ไหม อันนี้เสนอ เพื่อจะให้เกิดว่าเราไม่มองอีกข้างหนึ่งถูกอีกข้างหนึ่งผิดแต่เรากำลังมาช่วยกันรังสรรค์และก็จรรโลงสังคมมุสลิมว่ามัสยิดทุกมัสยิดมีตำแหน่ง15คนนี้อยู่ ทำยังไงจะให้มัสยิดออกมาสวยงามให้15คนนี้นำนาวานั้นไปสู่กับการที่จะทำประโยชน์และสร้างประชาคมมุสลิมและประชาคมที่เป็นพหุที่อยู่ใกล้เคียงกันนั้นอยู่กันด้วยกับความรักและความสามัคคีสมานฉันท์ ดังนั้นนี่คือบทบาทหน้าที่ที่บอกว่าทั้งมะมูมผู้นำผู้ตามอิหมัมคือผู้นำสองคนเนี่ยในทุกที่มันจะมีคำว่าอิหมัมกับมะมูมถ้าในมัสยิดอิหมัมกับมะมูมนั่นคือเรื่องละหมาดอิบาดะห์ ถ้าในองค์กรบริษัทห้างร้านมันก็มีผู้นำกับการที่จะมีลูกน้องชื่ออาจจะแตกต่างกันแต่ท่านจำไว้อย่างหนึ่งว่าท่านให้เข้าใจบทบาทของท่านเป็นผู้ตามหรือเป็นผู้นำ ถ้าเป็นผู้ตามปฏิบัติหน้าที่เราให้ครบถ้วนไม่บกพร่องเกิดได้ ถ้าเป็นผู้นำ ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ชีวิตเราก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ทุกวันนี้กลัวที่สุด กลัวที่มันยังอยู่ในสังคมคนที่ไม่มีหน้าที่แต่ทำเกินหน้าที่ คนที่ไม่มีหน้าที่อะไรเลยแต่ชอบที่จะทำหน้าที่ สังคมมันถึงได้วุ่นวายในทุกๆชุมชนในทุกๆองค์กรทุกๆหน่วยงานอยากให้เราทุกคนเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของเรานะครับก็วันนี้ฝากไว้ในฐานะที่ผมก็มีหน้าที่รับผิดชอบก็คือเป็นอิหมัม แล้วก็เคยเป็นมะมุมเหมือนกันนะครับอยากให้เรานั้นนำสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนมาปรับให้มันเป็นสิ่งที่ดีอะไรที่เป็นจุดแข็งที่ดีอยู่แล้วให้มันดีต่อไปนะครับขอให้ทุกชุมชนนะครับมีความรักซึ่งกันและกันครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์